นิโรธสมบัติผู้ใหญ่บ้านพาลูกชายรุ่นหนุ่มสองคนกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อเตรียมตามที่ท่านพระครูแนะนำเขาไม่ต้องการให้พวกชาวบ้านรู้มากนักด้วยกลัวว่าจะพากันแตกตื่นจนเป็นอุปสรรคต่อการปราบผีจึงบอกเฉพาะลูกบ้านที่เป็นคนสนิทเพียงสี่คนคลัแล้วคนทั้งเจ็ดซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำ ก็พากันเดินทางจากหมู่บ้านไปยังป่าช้าผู้ใหญ่บ้านกับลูกชายสะพายกระบอกน้ำใส่น้ำฝนไปดื่มส่วนบุรุษทั้งสี่แบ่งกันถือของใช้ตามที่ท่านพระครูสั่งซึ่งมีจอบเสียมละมีดเน็บไม่ลืมที่จะนำดุ้นขี้ใต้กับไม่ขีดไฟไปด้วยเผื่อว่าตอนขากลับเกิดมืดค่ำลงจะได้ใช้เป็นประทีปสองทาง การือหัดส,สามคนลับหลังไปแล้วหลวงพ่อดำจึงเลืมตาพูดกับท่านพระครูว่าหลังจากปราบิีดิบเสร็จแล้วเราจะพาเธอไปพบพระอรหันต์องค์หนึ่งท่านอยู่จังหวัดน่านนี่หรอครับท่านไม่ได้อยู่จังหวัดน่านหรอกถ้าลองทายซิว่าท่านอยู่จังหวัดอะไรห้ามใช้เห็นหนอช่วยนะเป็นจังหวัดใกล้เคียงกับน่านใช่ไหมครับ ถูกแล้วผมขอทายว่าจังหวัดแพร่ครับไม่ถูกทายใหม่สิพิุณุโลกครับไม่ถูกอีกตอบใหม่อีกทีสิคำตอบสุดท้ายจังหวัดลำปางครับถูกต้องใช่หลวงพ่อกเกษมเขมโกที่ท่านอยู่สุสานไตรลักษณ์หรือเปล่าครับท่านปฏิบัติเข้มมาก ได้ยินว่าเข้าฌานสมาบัติครั้งละหลายๆวันท่านพระครูพูดตามที่ได้ยินได้ฟังมาถูกต้องเธอรู้ไหมว่าทำไมท่านจึงนิยมเข้าฌานแม้จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังยินดีในฌานสมาบัติผมไม่ทราบครับแต่ถ้าหลวงพ่อต้องการให้ผมทราบผมก็จะขออนุญาตใช้เห็นหนอเข้าช่วยไม่ต้องใช้ เก็บไว้ใช้ในคราวจำเป็นจะดีกว่าการใช้พล่่าเพลื่อโดยไม่จำเป็นไม่ใช่อริยวิสยัยเราก็บอกใบให้เธอก็ได้ว่าท่านอาพาธมานานท่านอาพาธด้วยโรคอะไรครับมะเร็งในกระดูกกระดูกท่านพลุนเกือบทั้งร่างแล้วถ้าเป็นปุถุชนก็ต้องเจ็บปวดทนไม่ได้มะเร็งในกระดูกเนี่ยปวด,ด,ด,ดทรมานมาก ถ้าเช่นนั้นผมพอจะตอบได้แล้วครับการที่ท่านเข้าฌานสมบัติก็เพื่อดับทุกขเวทนาที่ได้รับแสดงว่าท่านต้องเข้าถึงนิโรธสมบัติเพราะไม่เช่นนั้นก็ดับเวทนาไม่ได้ถูกแล้วนิโรธสมบัติซึ่งชื่อเต็มว่าสัญญาเวทยิตนิโรธสมบัติเป็นสมบัติที่ดับสัญญาและก็เวทนา ต้องเข้าถึงนิโรธสมบัติจึงจะดับเวทนาได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาพระอรหันตุกองค์สามารถเข้านิโรธสมบัติได้ใช่ไหมครับผู้ที่จะเข้านิโรธสมบัติได้มีแต่พระอริยบุคคลสองประเภทเท่านั้นคือพระอนาคามีที่ได้สมบัติ8กับพระอรหันต์ประเภท อุปโตภาควิมุตินอกนั้นไม่สามารถเข้าได้พระโสดาบันและพระสกทาคามีที่ได้สมบัตแปก็ไม่สามารถเข้าได้เหรอครับถูกแล้วทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับพระสมาธิของท่านยังไม่สนิทพอต้องก้าวขึ้นไปอีกั้านหนึ่งคือได้เป็นพระอนาคามีเสียก่อน พูดมาถึงตรงนี้ผมสามารถสรุปได้หรือไม่ครับว่าหลวงพ่อกเกษมท่านเป็นพระอรหันต์ประเภทอุพโตภาควิมุตเธอสรุปได้แต่ก็เพียงแค่แง่หนึ่งเท่านั้นเพราะในความเป็นจริงท่านเป็นมากกว่าที่เธอสรุปหมายความว่าอย่างไรครับสิทธิ์ไม่เข้าใจ เอาไว้เธอพบท่านแล้วก็จะรู้เอาละเราจะให้การบ้านเธอไปทำการบ้านอะไรครับยากหรือเปล่าเธอบรรลุธรรมาถึงขั้นนี้แล้วคำว่ายากไม่มีอีกต่อไปการบ้านที่เราจะให้เธอไปทำก็คือหลังจากที่เธอได้พบกับหลวงพ่อกเกษมและได้สนทนาธรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในการบรรลุธรรมซึ่งกันและกันแล้วให้เธอตอบเราว่าหลวงพ่อองค์นี้เป็นพระอาหารหันต์ประเภทใดนอกเหนือจากอุปโตภาควิมุิเราต้องการทดสอบความรู้ด้านปริยัตของเธอและหลวงพ่อไม่สนทนากับท่านหรอครับเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทําเช่นนั้นรู้ไว้เถอะว่าคนที่เห็น หรือได้พบปะสนทนากับเรามีไม่มากนะักอย่างหลวงพ่อองค์นี้ท่านก็สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงสุดด้วยความเพียรพยายามของท่านเองท่านไม่ได้เป็นลูกศิษย์เราเราก็ไม่มีอะไรจะแนะนำท่านพูดง่ายๆคือท่านไม่ต้องพึ่งเราในเรื่องการปฏิบัติเพราะท่านก็ได้ดำเนินตามมัคมันคาที่ถูกต้องดีแล้ว ท่านรู้จักหลวงพ่อไหมครับไม่รู้จักเพราะเรากับท่านไม่เคยเห็นกันแลกกันหมายความว่าพระอรหันต์บางองค์ก็ไม่รู้จักหลวงพ่อใช่ไหมครับถูกแล้วแต่ก็ยังไม่หมดถ้าจะให้ถูกทั้งหมดก็ต้องพูดว่าเรารู้จักพระอรหันตุกองค์ในโลกแต่มีพระอรหันต์เพียงบางองค์ที่รู้จักเราแล้วพระ ที่ยังไม่ได้เป็นพระอาหารหันต์หลวงพ่อรู้จักทุกรูปไหมครับถ้าเราต้องการจะรู้จักหลวงพ่อดำบอกเป็นเงื่อนไขหลวงพ่อครับเมื่อตะกี้นี้หลวงพ่อพูดถึงหลวงพอ่อเกษมว่าท่านเขานิโรธสมาบัติเพื่อดับทุกขเวทนานั้นทำให้ผมเห็นภาพเหตุการณ์ในวันที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพ,พานตามที่กล่าวไว้ในคำพีพระไตรปิฎกนะครับ ท่านพระครูวกกลับมาพูดเรื่องเดิมหมายความว่าอย่างไรคือผมคิดว่าพระพุทธองค์ทรงเข้านิโรธสมาบัติเพราะมีพระประสงค์จะดับทุกขเวทนาใช่หรือเปล่าครับถูกต้องแล้วทรงกระทำปรินิพานบริกรรมโดยอนุปุปภวิหารสมาบัติทั้งเก้าทรงเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน จตุททะฌานครบรูปปาปจรนสมบัติทั้งสี่ตามลำดับออกจากตตุททะฌานแล้วก็เข้าอารูปสมบัติทั้งสี่คืออากาสานัญจายตนะวิญญาณญจายตนะอกินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะตามลำดับออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมบัติ ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติอยู่ในนิโรธสมาบัติตามการที่พระองค์ทรงกำหนดแล้วเสด็จออกจากนิโรธสมาบัติเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญายตนะจนถึงปฐมฌานเป็นปฏิโลมถอยหลังครั้นเสด็จออกจากปฐมฌานก็ทรงเข้าทุติยฌานตามลำดับจนถึงจตุทฌานออกจากจตุทฌาน พระองค์ก็ปรินิพานแล้วนัปัจฉิมยามแห่งราตรีวิสาขะปุรณะมีมหามงคลสมัยหลวงพ่อดำสาธยายพระองค์ทรงข่มทุกขเวทนาด้วยการเข้าสมบัติเพราะแม้จะทรงบรรล,ลุพระนิพพานแล้วแต่ทุกกายก็ยังมีผมเข้าใจครับว่าคนที่กำลังจะตายนั้นมันทรมานอย่างไร ผมเองเคยผ่านความตายมาหลายครั้งถ้าไม่ได้ปฏิบัติมากๆคงตายไปนานแล้วผมจึงอยากให้ญาติโยมเข้าปฏิบัติกันเพื่อจะได้เตรียมตัวตายอย่างมีสติคนที่ไม่เคยปฏิบัติขณะก,กําลังจะตายมักพรองสติไม่ได้เพราะมีเวทนากลา้าด้วยเหตุเนี้ยคนส่วนใหญ่จึงพากันหลงตายแทบทั้งสิ้น ที่จะตายอย่างมีสตินั้นน้อยมากหลวงพ่อมีความเห็นอย่างไรครับสอบถามอาจารย์เรื่องนี้เราไม่มีความเห็นหรอกเพราะไม่มีประสบการณ์ก็เรายังไม่ตายนี่นะครับ คงจะมีหลวงพ่อองค์เดียวในโลกที่อยู่นานกว่าใครๆผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าหลวงพ่อมีอายุไม่ต่ำกว่าสองพันปีท่านพยายามพูดเรียบเคียงเพื่อจะทราบอายุที่แท้จริงของหลวงพ่อดําหากก็ต้องผิดหวังเพราะภิกษุรัตัญโยไม่ได้พูดว่ากไกลไปที่ป่าช้ากันเถอะบ่านี้พวกโยมคงใกลถึงแล้ว หลวงพ่อดำพูดหลังจากที่นิ่งอยู่อึดใจใหญ่ครับผมพร้อมแล้วจากนั้นอาจารย์กับสิษย์ก็ใช้คาถาย่นระยะทางโดยต่างองค์ต่างใช้าประเดี๋ยวหนึ่งก็มาถึงป่าช้าหลวงพ่อดำนั่งลงตรงโคนต้นช้ำฉ้าส่วนท่านพระครูนั่งต่ำลงมาครูใหญ่ๆพวกโยมทั้งเจ็ดคนก็มาถึงหลังจากใช้เวลาเดินทางถึงสองชั่วโมง ลวงปู่เหนื่อยไหมครับนมน้อยลูกชายผู้ใหญ่บ้านถามท่านพระครูเมื่อเห็นหลวงพ่อนั่งหลับตาอยู่ไม่เหนื่อยหรอกพ่อหนุ่มล่ะเหนื่อยไหมเหนื่อยครับพวกคนโตเขาเดินไม่รอเด็กเลยผมกับพี่ชายต้องเร่งฝีเท้าเพราะกลัวจะไม่ทันพวกเขาพ่อหนุ่มตอบผมกลัวผีอีกแก้ว จะมาจับไปดูดเลือดด้วยครับพี่ชายเด็กหนุ่มบอกเหตุผลไม่จับรอกกลางวันแสกๆอย่างเนี้ยเขาไม่ออกมาหรอกไม่ต้องกลัวนะท่านพระครูพูดปลอบใจลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านนั่งพักกันพอหายเหนื่อยแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ถามท่านพระครูว่าหมู่เฮาจะปราบผีกันได้หรือยังครับหลวงพ่อหลวงพ่อครับ โยมเขาถามว่าพวกเขาจะลงมือปราบผีกันได้หรือยังท่านพระครูถามหลวงพ่อดำได้เลยเธอบอกเขาสิว่าขุดซากผีขึ้นมาก่อนต่อจากนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะบอกว่าทำอย่างไรหลวงพ่อดำพูดทั้งที่ยังหลับตาผู้ใหญ่บ้านและพักพวกอีกสี่คนต่างก็คิดตรงกันว่า หลวงปู่องค์นี้มีอะไรแปลกๆทำไมต้องหลับตาพูดด้วยสมภารวัดป่ามะม่วงเข้าใจในสิ่งที่ภิกษุรัตัญยูพูดจึงใช้เห็นหนอสำรวจดูว่าซากของผีดิบถูกฝังไว้ตรงไหนครั้นเห็นแล้วก็รายงานอาจารย์ว่าหลวงพ่อครับมีตั้งห้าศพฝังอยู่ลึกมาก ขุดขึ้นมาสามศพก็อพออีกสองศพยังไม่เป็นหลวงพ่อดำหลับตาพูดเช่นเคยดูเหมือนว่าท่านไม่ต้องการพูดกับใครนอกจากท่านพระครูไม่เป็นอะไรครับสิทธิ์ไม่เข้าใจไม่เป็นผีดิบนาซิรออีกยี่สิบปีจึงจะเป็นถึงเวลานั้นคอยให้พวกเขามาจัดการกันเองวันนี้ เราก็จัดการให้สามศพก่อนท่านบอกกล่าวแล้วสามศพที่ว่านั้นศพไหนครับที่ผมเห็นเหมือนเหมือนกันทุกศพลองดูใหม่แล้วก็สั่งให้เขาขุดขึ้นมาพิสุรัตัญโยสั่งแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีกท่านพระครูจึงต้องดูอย่างละเอียดถี่ท้วนอีกครั้งแล้วจึงชี้ให้ผู้ใหญ่บ้านดูเนินตเตี้ย ที่มียาขาขึ้นอยู่เต็มขุดลงไปตรงนี้แหละขุดลึกๆเลยท่านสัง่งจากนั้นบุรุษสี่คนก็ช่วยกันขุดโดยมีผู้ใหญ่บ้านยืนบงการอยู่ใกล้ๆส่วนเด็กหนุ่มสองนายนั่งเฝ้าลุงปูเพราะคิดตรงกันว่าถ้าผีดิบลุกขึ้นมาอารวาสก็จะยึดหลุงปูไว้เป็นสาระขุดลึกลงไปได้ประมาณวาหนึง่งบุรุษสี่คนถึงกับเงือตก ทั้งที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะพบซากผีจึงอุทธรว่าสงสัยจะไม่ใช่ตรงนี้มั้งหลวงปู่หมู่เฮาขุดตั้งนานยังไม่เจออะไรเลยเจอสิขุดต่อไปเรื่อยๆต้องเจอแน่ถทาไมเจออาตมาให้ปรับหลวงปู่มีอะไรจะให้หมู่เฮาปรับครับไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากบาทกับย่ามมรุษนายหนึ่ง ถามซื่อๆก็ให้ริบบาทกับย่ามไงละ่ะหรือจะเอาจีวรไปด้วยก็ได้แต่ขอสบงไว้นะไม่งั้นมันดูอูจารเกินไปท่านพูดยิ้มยิ้มเมื่อหลวงปู่บอกให้ขุดต่อพวกเขาจึงจำต้องขุดปลอบใจตัวเองว่าคงไม่โกหกครั้นขุดลึกลงไปอีกสองวาก็พบฝาผุๆคลุมสิ่งหนึ่งไว้ จึงช่วยกันเขียบฝาออกสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หัวใจแทบจะหยุดเต้นอุทานขึ้นพร้อมกันเราก็นัดว่าผีดิบ